Never do. Sugar, there's a reason why we lose.
ตึงตึงตึงสวัสดีครับผมก็พบกับผมอีกเช่นเดิมนะครับผมบอสเซอร์นะครับแล้วก็ ในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมานำเสนอนะครับจอแสดง ตัวเลขนะครับผมโอเค นี่ครับมันก็จะใช้ ระบบไฟนะครับผมสำหรับไอ้เจ้า Redstone Lamp นะครับผม ฮะโอเคเรามาดูกันเลยนะครับผมอันนี้มันก็จะเป็นเลข0อยู่นะครับผม พอกดปุ๊บมันก็จะเป็นเลข1นะครับ เลข2ไปเรื่อยๆ3นะครับผมโอเค กดไปแบบนี้4 5 6 7 8 9นะครับผมแล้วก็ กลับมาเป็น0เหมือนเดิมนะครับผมเพราะว่าเราทำอันเดียวนะครับผมมันก็จะเป็นเฉพาะ หลักหน่วยเท่านั้นนะครับผมโอเคครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมโอเคครับสำหรับวงจรมันก็จะ เป็นแบบนี้นะครับผมประมาณนี้นะครับซึ่งผมก็ทำให้มันกระทัดรัดที่สุดแล้วนะครับผมโอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับผมโอเค นี่ โอเคครับ เรามาสร้างกันเลยนะครับโอเคครับ เราก็มาสร้างกันเลยนะครับขนาดในการสร้างนะครับตรงบริเวณพื้นนะครับมันก็จะเป็น3 คูณ 8นะครับอันนี้ก็ กว้าง3ยาว8นะครับผมโอเคแล้วก็วาง เลยนะครับอันดับแรกเราก็วาง redstone lamp ขึ้นมาก่อนนะครับวางเป็นเลข8นะครับผมโอเคแบบนี้นะครับผมโอเคเราก็วาง note block ไว้ตรงนี้ observer ไว้ตรงนี้นะครับผมโอเคเราก็วาง redstone comparator นะครับไว้ตรงนี้แล้วก็เอา repeater นะครับวางไว้ตรงนี้นะครับผมตรงนี้ก็วางบล็อกนะครับไว้ตรงนี้แล้วก็วางมาแบบนี้นะครับผม redstone ตรงนี้ก็ใส่เป็น redstone comparator นะครับผม แล้วเราก็วาง เหมือนกันเลยนะครับ โอเคแล้วตรงนี้เราก็วางบล็อก มาแบบนี้ redstone แบบนี้ โอเค ก็ comparator วางเชื่อมกันไปเลยนะครับผมแล้วก็วางบล็อกนะครับปิด ไว้นะครับตรงนี้ก็เชื่อมกันเหมือนเดิมแล้วก็ปิด ตรงนี้ไว้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะครับผม ต่อไปมาดู layout ของ piston นะครับผม โอเคเราก็วาง piston ไว้แบบนี้นะครับผม อันนี้ขึ้น อันนี้ไปทางนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็ ลงนะครับผมหันหน้าลง แล้วก็ส่วนตรงนี้นะครับก็ แบบนี้นะครับผม โอเคเรามาดูส่วนของวงจรกันนะครับผม ตรงนี้ก็วางเป็น note block นะครับผม ตรงนี้วางเป็นบล็อกนะครับผม แล้วก็ใส่ปุ่มตรงนี้ได้เลย แล้วก็ใส่ เป็น sticky piston นะครับ แล้วก็ observer นะครับนะ แบบนี้ ก็ใช้งานได้แล้วนะครับผม โอเค แล้วก็วาง observer นะครับ ต่อจาก observer ที่เราวางไว้ก่อนนะครับผม ตรงนี้แล้วเราก็ต่อมาแบบนี้ ครับ แล้วก็มาแบบนี้ แบบนี้ ตรงนี้ก็วางบล็อก ไม่ใช่บล็อกนะ เปลี่ยนเป็น note block นะครับผม ตรงนี้ แล้วเราก็ทำการวาง observer นะครับ เรียงกัน 3 อัน แล้วก็วางบล็อกไว้ตรงนี้นะครับผม ตรงนี้ก็วาง observer นะครับ ขึ้นมาตรงนี้ นี่เราก็ใส่เป็น hopper นะครับผม ใส่เป็น observer นะครับ แล้วก็วาง sticky piston แล้วก็ใส่เป็น observer ตรงนี้ ตรงนี้วางบล็อกนะครับผม ตรงนี้ก็วางบล็อกขึ้นมานะครับ วาง มาแบบนี้ แล้วก็วางแบบนี้ นะครับผม แล้วก็ ติ๊ก2นะครับผม แล้วก็ขึ้นมา observer ขึ้นมา2ครับ แล้วก็วางบล็อกแบบนี้ redstone ไว้ตรงกลางแบบนี้นะครับผม โอเค สำหรับวงจรนะครับ มันก็จะได้มาเป็นประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะ ขึ้นให้ดูนะครับผมสำหรับการใส่ ปริมาณน้ำนะครับ ในไอ้เจ้า cauldron อันนี้นะครับผม โอเค มันก็จะอันนี้ก็คือน้ำระดับ1นะครับ นี้ก็คือน้ำระดับ2 นี่ก็คือ3 ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นบล็อกเต็มนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นบล็อก ที่มันไม่เต็มนะครับผม โอเค ก็อย่างเช่นบล็อกกระจกอะไรแบบนี้นะครับผม โอเค เดี๋ยวผมก็จะขึ้นให้ดู โอเคครับ ถ้าเราวาง ที่ผมขึ้นไว้ให้ดูเมื่อกี้นะครับ เสร็จแล้ว มันก็จะได้ เป็น เลข0นะครับ แบบนี้นะครับผม โอเค เวลาเรากดปุ่มนะครับผม ก็จะกลายเป็นเลข1 2 3 ไปเรื่อยๆนะครับผม โอเคนะครับผม แค่นี้นะครับ ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับผม โอเค ถ้าอยากให้มันทำกดง่ายขึ้นนะ ก็ต่อมาแบบนี้ นี่ครับก็ตรงนี้ก็กดได้นะครับผมโอเค แล้ววงจรนี้ครับสามารถเชื่อมได้นะครับผมจากหลักหน่วยนะครับเป็นหลัก10ได้นะครับผมโอเคถ้าเรากดให้มันเป็น0นะครับผม ตรงนี้นะครับมันก็จะเป็นบล็อกว่างนะครับผมให้เราใส่เป็น observer แทน นะครับผมโอเคแล้วเราก็วางเป็น piston ตรงนี้นะครับแล้วก็ observer ตรงนี้นะครับผม แล้วก็วางมาแบบนี้นะครับตรงนี้วางบล็อก โอเคแล้วเราก็วาง note block ตรงนี้นะครับนี่แล้วเราก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ที่ต่อจาก note block ตรงนี้นะครับผม โอเคถ้าเราเชื่อมกันแล้วนะครับผม ก็เหมือนเรากลับทำอันนี้เหมือนกันนะครับ2อันนะครับทำเหมือนกันเลยแล้วเราก็มีการวาง มาแบบนี้นะครับวางกรอบมันทำกรอบมันไว้ก่อนโอเค แล้วเรามาลองดูกันเลยนะครับผม โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นเลข1นะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะกลับมาเป็น0เหมือนเดิมก็ถือว่ามันเป็นหลัก10แล้วนะครับผมโอเค มันก็จะเริ่มใหม่เรื่อยๆนะครับแล้วเราก็สามารถต่อขึ้นเป็นหลักร้อยหลักพันต่อไปเรื่อยๆได้เลยนะครับผมโอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับผม โอเคครับถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับผมที่สำคัญเลยนะครับคืออย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของผมครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายวู้